อืม นี่ค่ะ กินแต่ละวันนะคะ อันนี้มีแมกนีเซียม B12 แคลเซียม แล้วก็ไอเซน ธาตุเหล็กค่ะ แล้วก็ซิงค์ อันนี้เป็นโปรตีนค่ะ โปรตีนจากพืช อันนี้วิตามิน B12 อันนี้วิตามินซี อันนี้วิตามินรวม วิตามินดีจะกินวันเว้นวันค่ะ แล้วก็ตัวนี้แอลไวซิน กินอาทิตย์ละ 1 เม็ด โอ้ยโอ้ย อันนี้ของแฟน ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะ กินหลังออกกำลังกาย อันนี้ก็กินก่อนออกกำลังกาย เพื่อให้มีพลัง อันนี้ก็จะเป็นพวกสร้างกล้ามเนื้ออะไรต่างๆค่ะ กินหลังออกกำลังกายค่ะ ส่วนวิตามิน อันนี้ก็เป็นวิตามินซี อันนี้เป็นเวย์โปรตีน มีรสช็อกโก้ เห็นไหม มีช็อกโก้แล้วก็มะพร้าว อันนี้ก็เป็นแมกนีเซียมรวมค่ะ ตัวนี้จะเป็นแมกนีเซียม อันนี้เป็นคอลลาเจน แล้วตอนนี้ก็เป็นขมิ้นชันค่ะ มาฝั่งไทยบ้าง อันนี้เป็นยาหอม ผงขิง อันนี้ก็เป็นโปรตีน ก็เป็นงาดำสกัดเย็น แล้วก็เป็นเท้าเอ็นอ่อน จบการรีวิว ส่วนตอนนี้ก็เป็นอาหารเช้าเราค่ะ อันนี้ที่เราชงเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นนมแอลมอนด์กับโปรตีน ไข่ต้ม ขนมปัง พอกินเสร็จเราก็จะกินตอนนี้ค่ะ ป้าย